ทุกคนรู้ไหมครับว่าสิ่งที่เป็นจุดอ่อนร้ายแรงของนักเวทในเรื่อง frieren เนี่ยคืออะไรครับคำตอบคือหินแร่ผนึกเวทนั่นเอง หินแร่ผนึกเวทเนี่ยจะปรากฏในตอนที่หนึ่งของ frieren ภาคสองในตอนแรกฉบับอนิเมะเลยทีเดียว คือไอหินแร่ชนิดนี้นะ มันจะผนึกเวทของนักเวทเอาไว้ครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่านักเวทที่เด่นด้านการใช้เวทโจมตีหรือป้องกันก็แล้วแต่ ถ้าอยู่ใกล้ๆหินอันนี้ไม่สามารถใช้เวทได้เลยครับ มันมีเหตุการณ์ที่ตัวของเฟรุนเนี่ยกำลังทำอาหารอยู่ แล้วมีหินอันนี้อยู่ใกล้ๆ เฟรุนก็ไม่สามารถทำอาหารแต่ถ้าอยู่นอกระยะของหินอันนี้ จะสามารถใช้เวทได้ เช่น หินที่ปรากฏในตอนแรกเนี่ยมันมีระยะสามเมตร ถ้าอยู่นอกขอบเขตระยะสามเมตรเนี่ยจะสามารถใช้เวทมนต์ได้ปกติเลย แต่แม้ว่าจะเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงทำให้นักเวทมันใช้เวทไม่ได้ แต่มันมีข้อดีด้วยนะครับ ข้อดีคืออะไร คือไอ้ของสิ่งเนี้ยมันมีมูลค่ามหาศาลมากครับ frieren บอกว่าขนาดที่สตาร์กได้มาหนึ่งกำมือเนี่ย มันสามารถซื้อคฤหาสน์ขนาดใหญ่ได้เลยทีเดียว แต่ว่าก็ต้องทิ้งนะครับ เพราะโทษมันร้ายแรงกว่า มันทำให้ใช้เวทไม่ได้ แล้วก็มันจะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับ คือมันสามารถทำเป็นระเบิดแฟลชได้ครับ คืออย่างนี้ ไอหินเนี่ยถ้าเราถือนะครับ แล้วถ่ายเวทเข้าไป มันจะทำให้เปล่งแสง แล้วมันมีประโยชน์ยังไงอ่ะไอระเบิดแฟลชหรือเปล่งแสงอย่างเงี้ย คือมันจะมีอยู่ตอนนึงครับที่ตัวของพวก frieren เนี่ยได้ไปเจอสายแร่ขนาดใหญ่ของหินแร่ผนึกเวท ทีนี้พอเจอแล้วเนี่ยมันจะทำให้ frieren เฟรุนไม่สามารถใช้เวทได้ สตาร์คจึงต้องรับบทเป็นนักรบจำเป็นดูแลทั้งตี้ แต่ปรากฏว่าในขณะนั้นได้ไปเจอกับมังกรมหันตพิษซึ่งปาร์ตี้ใช้เวทมนต์ไม่ได้ใช่ไหมครับ ทำให้สตาร์คเนี่ยตัดสินใจว่าหนีดีกว่า frieren ก็บอกว่าถ้าจะหนีก็หนีสิ สตาร์คก็ใส่เกียร์หมาเลยเหตุผลที่สตาร์คไม่สู้เพราะว่า frieren บอกว่าตัวเนี่ยศัตรูมังกรมหันตพิษเนี่ยมันเป็นตัวตึงสำหรับสตาร์คเลย เพราะงั้นสตาร์คแบบงั้นกูหนีแล้วกันวะ และถึงสตาร์คอยากสู้จริงๆเนี่ยก็ลำบากครับเพราะมีเฟรุนกับ frieren ที่ต้องดูแล และการที่จะหนีได้เนี่ยมันค่อนข้างยาก ก็เลยถ่ายเทพลังเวทสู่หินแร่ผนึกเวท แล้วก็โยนไปครับ มันเป็นเหมือนระเบิดแฟลชทำให้ฝ่ายตาผ้าและสตาร์ก็โกยเกียร์หมาเลยครับ เห็นไหม มันเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงของจอมเวทก็จริง แต่ถ้าใช้มันให้เป็นประโยชน์ คุณอาจจะรวยได้เลย หรือคุณอาจจะสามารถเอาตัวรอดได้ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสตาร์กเนี่ยมันคิดว่าเฮ้ย ถ้ามันดีขนาดนั้นน่ะอยากเอาหินแร่ผนึกเวทหมดนี่ไปเลยครับ ปรากฏว่าเอาไปไม่ได้เพราะมันไม่สามารถใช้เวทมนต์ตัดไปได้ครับ นี่คือตอนแรกของ frieren คำอธิษฐานในวันที่จากลานั่นเองนะครับ คิดเล่นๆนะทุกคน หินแร่เนี่ย ถ้าเอาไปสู้กับพวกป่าแห่งการล่มสลาย คือถ้ามันใช้เวทไม่ได้เนี่ย ให้สตาร์คเข้าไปจ้วงเนี่ย มีโอกาสชนะนะครับ อันนี้คิดเล่นๆนะ มันคงไม่เกิดขึ้นจริง เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็โกงไปนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้นะครับอย่าฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง otabest ด้วย ถ้าอยากสนับสนุนกันนะครับ สามารถสมัครสมาชิกระดับอะไรก็แล้วแต่ได้เลยนะครับ วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ